ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวการ์ดเฮเลนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่อง buff กับ skill ติดตัวมันก่อนนะครับ อ่ะ พูดถึง buff พิเศษก่อนนะครับ buff มันเนี่ย เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะซื้อเมืองภายในแถวเดียวกันนะครับ ก็คือ buff เนี่ยคือที่ผมเล่นมานะครับ ก็แบบว่า ถ้าฝ่ายตรงข้าม ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับ สร้างเมืองไว้ในแถวเดียวนะครับ แถวเดียวกับที่เราจะไปซื้อเมืองนะครับ แล้วถ้าแล้วถ้าเราซื้อเมืองนั้นนะครับ แล้วถ้า buff ออกเราจะได้ซื้อเมืองของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็เข้าใจไปที่ผมพูดไหมเนี่ย <laughs> ต้องไปเล่นให้ดูนะครับ ถึงจะรู้นะ อ่ะ แล้วส่วนที่ติดตัวนะครับ อ่ะ ต้องดูก่อน จี้ติดตัวนี่นางจะเป็นหมวกนะครับ เป็นหมวก หมวกเหมือนหมวกไล่ล่าครับ เวลาเท้าทอยเบิ้ลนะครับ ทอยเบิ้ลก็จะเพิ่มทีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็ใช้ได้นะ ส่วน skill ก็ เมื่อทอยครบ สาม ครั้ง เบิ้ล สาม ครั้งก็จะมีสิทธิ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไปยังพื้นที่ในแถวเดียวกันก็คือ ในแถวลานนั่นแหละครับ ก็ถือว่าดีนะ ตัวนี้นะครับ น่าจะเหมาะกับสาย victory นะฮะ สายจบไวประมาณนั้นนะครับ อ่ะ แล้วส่วนการ์ดเฮเลนเดี๋ยวผมจะมารีวิววันหลังละกันนะครับ ก็เพิ่งได้นะครับ สุ่มไปเยอะเหมือนกันกว่าจะได้ อีอันใช่ป่ะ เออ อีอันนะฮะ อีอันที่ต้องเล่นเดี่ยวสี่นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ขอเล่นเฮเลนให้คุ้มก่อนนะครับ อ่ะ เซตที่ผมจะเล่นก็เป็นกล่องบินน้ำหอมนะครับ บินด่วนเบิ้ล แท็กซี่ ไม่ใช่ โขกออกจากเกาะล้างนะครับ แล้วก็แท็กซี่ซื้อเมืองนะครับ คูณสอง อ่ะ ผมจะเล่นเป็นแผนที่หัตถ์เทพละกันนะครับ สำหรับวันนี้นะ อ่ะ หัตถ์เทพจ้ะ หัตถ์เทพ คือตอนนี้เอเลนมันโหดนะครับ buff ไอ้ buff buff มันนะสามารถซื้อต่อเมืองโคอี้ได้นะ ซื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้า buff ออกนะครับ คุณไม่ต้องกลัวว่าซื้อไม่ได้นะ อันนี้ซื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ test กันเลยนะครับ ตัวนี้เหมาะมากนะเล่นห้องแพทเนี่ย ผมเล่นนี่แบบติดใจนางเลยอะ <laughs> ลืมโคอี้เลยนะครับ อย่างนั้นเลยทีเดียวลืมโคอี้เลย ติดใจนางจริงนะ คือ buff มันโกงอะครับ ซื้อเมืองฝ่ายตรงข้ามอะ <laughs> แล้วแบบ ซื้อแบบไม่ต้องเสียค่าผ่านทางนะครับ คือเราเสียแค่เงินค่าซื้อต่ออย่างเดียวนะครับ เวลาไม่ต้องเสียค่าผ่านทางอะง่ายๆครับ เสียแค่ค่าซื้อต่อ คือมันโกงตรงนี้ครับ ตัวนี้นะ คือเบิ้ลน่ะ เบิ้ลแทนที่จะไปลงคุกใช่ไหม อันนี้เบิ้ลแล้วได้ซื้อต่อเมืองนะครับในแถวเดียวกัน คือมันโกงอ่ะ โกงตรงเนี้ย ตัวเนี้ยนะฮะ คือ ถามว่า จะแลกตัวดีระหว่างสองตัวนี้ผมว่าอันนี้เป็นความคิดของผมนะครับผมจะแลกเฮเลนนะครับเพราะว่า มันโหดอะเออคือแบบคุณลองคิดครับคุณเบิ้ลยังไงคุณก็ไม่ลงคุกนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออยังไงก็ยังได้สร้างเมืองใช่ปะแต่ถ้าเป็นพวกเอียนเนี่ยเอียนก็โหดนะก็แล้วแต่คนชอบครับว่าจะชอบเล่นสายล้มละลายหรือสาย victory นะครับแต่ผมเน้นสาย victory มากกว่าเพราะมันจบไวนะครับ สายล้มละลายมันอึดมันยืดยาดนะฮะผมเลยไม่ชอบนะครับอ่ะเจอกับอีอันนะครับสำหรับตานี้นะฮะสองตัวใหม่มาไฟกันเลยเนี่ย <laughs> เขาเล่นเป็นเนี่ยฮะเขาจะเล่นเป็นเซตแบบนี้นะครับ เซตเมืองแพงนะ ผมก็เปิดสิบสองมาเลยครับ ต้องพยายามเบิ้ลนะฮะ นี่แล้วกันครับสร้างมั่วๆแล้วเบิ้ลสักแปดไหม โอ้โหเบิ้ลหกก็ไม่ได้เมืองเลยสวย โอ้โหจุดเริ่มต้นมาทำไม อ่ะเดี๋ยวผมต้องเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเห็น skill นะ อ่ะ โอเคครับเบิ้ลแล้วก็สร้างเมืองนะครับ คือมันโกงตรงนี้ครับคุณสร้างเมืองอ่ะดูดิ นะฮะมันโกงจริงนะตัวนี้ ฝ่ายตรงข้ามคิดหนักอ่ะ <laughs> แต่ตัวนี้มันเหมาะกับแผนที่นี้นะครับสำหรับเจ้าเอียนนะ งั้นผมลองเบิ้ลสองแล้วกัน อ่ะอันนี้ผมเป็นบินด่วนเบิ้ลนะครับออฟเบิ้ล เดี๋ยวลองเบิ้ลสี่นะครับ แล้วจะลองเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าอ่ะเบิ้ล เบิ้ลไหม เบิ้ลนะครับ คือถ้ามันเบิ้ลนะครับดูดิครับคุณแบบวางเมืองได้สบายเลยนะฮะ <laughs> ดูดิ ความโกงของนางอยู่ตรงนี้นะครับ คือถ้าสายล้มละลายเนี่ยไม่ทันตัวนี้แน่นอนครับผมบอกเลยเพราะตัวนี้มันเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วก็จบอะนะฮะคือแม่งเกรียนอะง่ายๆเลยนะฮะมันเกรียน แต่ตัวนี้เราอย่าไปพยายามอย่าไปใกล้เขานะเพราะเขามี buff นะฮะเป็น buff ไกด์นะครับ buff ไกด์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะ <laughs> โคตรโหดอะนะครับผมก็จะยองยกแล้วฮะยกตรงนี้นะครับเผื่อผมจะเบิ้ลอีกสองตาไง ใช่ไหมเบิ้ลปะโอเคครับเบิ้ลอยู่ เดี๋ยวจะลองเบิ้ลอีกตาหนึ่งนะครับเพื่อไปซื้อเมืองนะ กดคูณเลยกันครับสิบ สิบสองยังไงก็ได้เบิ้ลนะฮะ อ่ะเบิ้ลสิบนะครับนี่ฮะมันโกงตรงนี้จริงๆครับดูดิ <laughs> นะฮะโอ้โห คือแบบมึงเบิ้ลทั้งเกมอะเอาง่ายๆอะ <laughs> แล้วมันโหดตรงนี้จริงๆครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ อ่ะ แต่หมวกนางก็ออกดีนะใช้ได้เลยหมวกนาง นะฮะก็คุณก็พิจารณาเองแล้วกันนะว่าคุณจะเล่นสายไหนนะครับ แต่สายล้มละลายมันไม่ได้กินพวกสายจบไวหรอกครับสายจบไวมันวางเมืองแป๊บๆก็จบอะ สายล้มละลายนี่แบบขอมีแลนด์มาร์คเดียวใช่ไหม เออ ตัวนี้น่าจะไปเล่น map เชิดนะเชิดลงแลนด์มาร์คนะครับ แบบนี้มันไม่ได้กินใครหรอกครับนะ คือเจอสายจบไวอ่ะมันอย่างที่ผมเล่นเมื่อกี้ฮะเบิ้ลเบิ้ลจบนะครับคือแม่งเกรียนอ่ะตรงนี้จริงๆนะตัวใหม่ เฮเลนนะครับ ลืมโคอี้ไปได้เลยนะ <laughs> เล่นเล่นตัวนี้ คือแม่งเบิ้ลอย่างเดียวอ่ะนะฮะนะฮะเจอละเจอละเจอละ <laughs> เล่นเป็นเซต คล้ายๆเรานะแต่เขาไม่มีแท็กซี่นะครับ อ๋อออฟเบิลใหม่เลยนี่หว่า ออฟเบิลนี่ผมยังไม่ใส่ให้นางนะครับ อัญมณีผมใส่ให้นางเป็นเซตนี้นะครับ คุมเต่านางร้อยร้อยสามนะอันนี้สุดๆแล้วนะครับร้อยสาม บวกกับไอ้นั่นอีกนะฮะไอ้สามสี่เหลี่ยมไอ้คุมเต่าอะไรอีกสิบสองได้ไหม โอเคครับแล้วเราก็เลือกเมืองครับ เลือกนะฮะ <laughs> เกรียนตรงนี้จริงครับตัวนี้ เดี๋ยวเราสองสี่ได้หมดครับตาหน้านะ สองสี่จบนะฮะ เนี่ยดูดิมันเกรียนตรงนี้จริงนะครับตัวนี้นะ <laughs> นี่ฮะดูดิ คือหมวกออกรัวๆคุณคิดดูดิครับ <laughs> คุมเต่านางร้อยสามอะฮะคุณคิดดูแล้วกันนะครับว่าหมวกออกจะออกแค่ไหนนะ ถ้าคุมเต่าคุณยิ่งมากเนี่ยนะครับการควบคุมลูกเต่าคุณยิ่งมากเนี่ย หมวกคุณก็จะมีโอกาสออกมากขึ้นนะครับ นะดูตัวนี้แล้วกันนะมันเกรียนจริงๆนะตัวนี้ มันเกรียนกว่าโคอี้อีกอะตัวเนี้ย <laughs> เฮ้ย คุมเต่านางน่าจะเยอะสุดแล้วมั้งครับร้อยสามนะบวกกับอัญมณีคุมเต่าสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะครับคุมเต่าก็ร้อยสามนะฮะเยอะสุดแล้ว สายแปลนนะครับสายแลนด์มาร์กเนี่ยจิ้งจอกหนักนี้คิดหนักเหมือนกันนะเนี่ยเจอ สายนี้นะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลหกกันแล้วกัน ขอติ๊บแลนด์มาร์กซะหน่อย ได้อยู่ครับทอยแม่นนะตัวนี้ งั้นผมจะลองเบิ้ลสี่แล้วกันครับ อ่ะได้ไหม ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เราเน้นวางเมืองนะครับ สายนี้เขาไม่มีโขงนะถ้าเขาจะจบเกาะแล้วก็น่าจะยากหน่อย แต่สองเกาะก็อันตรายแล้ว <laughs> ขอไปกันก่อน คือแบบทอยแบบสั่งได้จริงๆอ่ะสิบสอง เบิ้ลแปดไหม โอ้หก หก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 สร้างแล้วกันครับเขาคงไม่น่าจะได้เจ็ดมั้ง โอ้ชิบหายแล้วครับ <laughs> น่าจะยกกันไว้ก่อนอะแต่เขาไม่มีโขงครับสบายใจได้เปาะหนึ่ง โอ้โหโดนแล้วจ้าตานี้ <laughs> ถึงจะโดนนะครับอย่านะอย่าก้าวนะ อย่านะ สิบเอ็ดไป โอ้เรียบร้อยครับผม <laughs> อันนี้พลาดเองครับไม่ได้กัน คือกะจะเบิ้ลจบอย่างเดียวไงตัวนี้นะครับถ้าตัวนี้มันเบิ้ลนะมันได้เปรียบนะครับเบิ้ลจบไวมากเลย อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้พลาดจริงๆฮะไม่ได้กันเกาะนะครับ แต่ตัวนี้โหดนะครับโหดมากเดี๋ยวส่วน อี อัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวในโหมดเดี่ยวสีแล้วกันนะครับพร้อมกับคลิปเกียร์รีวิวนะฮะ ก็เปิดศึก อี อัน เลยนะครับ <laughs> ประเดิม อี อัน นะฮะแต่น่าจะโหดอยู่ อี อัน นะครับไปจัดเมือง World Cup นะฮะ แต่ข้อเสียของตัวนี้คือ ถ้าคุณใส่ถ้าใส่โล่มันเนี่ยคือตัวนี้กระจอกเลยนะฮะดูดอะไรไม่เข้าเลยนะครับข้อเสียของมันนะ นี่ตัวคนเดิมเปล่าวะเนี่ย <laughs> อีอัน สิบนะครับสิบเหมือนเดิม ได้อยู่ครับเดี๋ยวก็เบิ้ลสี่ต่อครับ โอกาสได้ลายสูงมากนะถ้าสิบสี่เนี่ย เบิ้ลแบบเบิ้ลได้ดั่งใจอ่ะตัวเนี้ย อ่ะสิบสองแล้วกันนะ เบิ้ลอีกปะไม่เบิ้ลนะฮะ ถ้าเบิ้ลนี่แบบน่าจะได้ลายสูงอ่ะ ตัวนี้มันต้องเบิ้ลบ่อยๆครับเบิ้ลบ่อยยิ่งได้เปรียบนะฮะ เบิ้ลสร้างแลนด์มาร์กนะครับ เขาก็เริ่มกันเกาะละ โหกันสองเกาะเลยเว้ยเฮ้ยกลัวขนาดนั้นเลยหรือ เบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลอยู่ครับเบิ้ลสิบเลยนู่น เดี๋ยวเราเรียงลายก็ได้ครับข้างหน้านะ กดคู่ก็ได้นะแต่ผมไม่กดละกันครับผมทอยสดละกันเผื่อเบิ้ล อ่ะโอเค ต้องเน้นทอยสดครับเล่นตัวนี้นะฮะทอยสดจะได้ยิ่งเปรียบเลยเพราะเบิ้ลมันจะออกนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วคุณก็เลือกลายเอาชิบหายลงคุก คือถ้าคุณเล่นตัวนี้คุณต้องมี combo กับออฟออกจากเกาะร้างนะครับคุณอย่ามั่นใจว่าไอ ไอแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะว่ามันจะออกทุกตานะครับอันนี้ไม่ใช่นะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ออกทุกตานะครับคุณคุณต้อง save ไปด้วยนะฮะ save ออกจากเกาะร้างไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่มีออกจากเกาะร้างเนี่ยคุณเล่นตัวนี้ไปมันก็เสียวๆนะ เสียวหวิดตกเกาะเหมือนกันนะ คุณต้องมีออฟจากเกาะร้างไว้ด้วยครับ ถึงจะได้เปรียบหน่อย นะฮะอ่ะเบิ้ลสองไป แปดนะฮะได้ปะได้อยู่นะฮะสวย โอ้โหออกมากัดออกมาตัดได้อะ โอ้ย เมืองแพงนะเนี่ย อย่างนี้เราไปทับตัวเขาไม่ได้นะฮะ โอ้แปด รู้สึกว่าเต็มนี้จะเสียวๆแล้วเนี่ย <laughs> มีตัดนางฟ้าไหม โอ้มีตัดนางฟ้า หลอนนะเนี่ย หลอนนะ เจอตัดนางฟ้า โอ้ยกตัดเราหมดเลยอะ โคตรใจร้ายอะ แต่เขายังไม่มีเมืองจบนะครับ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ตัดเกลี้ยงเลยเว้ยเฮ้ย ไม่เหลือสักเมืองเลย เอ่อ สิบสองแล้วกันครับ โอ้แปนออก ต้องพยายามไปห่างๆจากแลนด์มาร์คเขาอะ ไม่งั้นโดนดึงแน่นอนนะครับ อืม เล็งสักหกแล้วกันครับ เจ็ด ถ้าเขาเบิ้ลสิบสองนี่ผมโดนดูดแน่นอนอะ มีออกเกาะว่ะ ถ้าเขาทอยได้เจ็ดนี่แปดเนาะ ถ้าเขาได้แปดนี่ผมเสร็จเลยเนี่ย โดนดูดเข้าแลนด์มาร์กเลย อุ้ยรอด รอดตายไปอีกตา <laughs> ทุบเมือง ทุบเมืองคู่แล้วแน่เลย ทุบเกาะไปเนี่ย ไม่ต้องไม่ให้ฮะ ให้ไม่ได้ เมืองนี้ผมให้ไม่ได้จริงๆฮะ เป็นเมืองจบก็ได้เลยนะ ขอสักหกไหม เผื่อเบิ้ลหก ไม่เบิ้ลให้หน่อย มีเงินตัดหรือเปล่าจ๊ะ โอ้บิน สามห้าแล้วกันนะ ไปสิบเอ็ด ไปสิบเอ็ด โดนดูดแน่เลยครับ เขาน่าจะไปจัดงานอ่ะ อ้าวซื้อแล้วเหรอ เป็นผมผมจะบินไปจัดงานแล้วมาสร้างตรงนี้นะครับ จะได้ดูดด้วย แต่เขาไม่ ไม่ทำอย่างนั้นนะฮะ เบิ้ล ต้องเบิ้ลแปดเนาะ เบิ้ลแปดได้ไหม โอ้โห ลงสี่เฉยเลยอะ เออ บินออก ลงสี่แบบไม่มีสาเหตุ อ่ะฮะ เบิ้ลไปละ เริ่มเบิ้ลตัดเมืองเอาละ <coughs> อืมโอ้โหโดนดูดปะเนี่ย แปดไหม เรียบร้อยครับผม <laughs> โดนแล้วจ้า เนี่ยฮะ สาย สายตัวนี้มันก็โหดนะ ถ้าเล่นสายแบบนี้นะครับ โอ้ บินออกเว้ย รอดตาย <laughs> สองรอบติด <laughs> เบิ้ลสองได้ไหม สามก็ได้อยู่นะ ตัวนี้มันก็โหดนะครับ โหดใน ในตัวของมันนะ ถ้าระยะเกมยาวเนี่ยเราเสียเปรียบ เสียเปรียบเจ้าตัวอีอันนะครับ แต่แต่ถ้าจบเร็วเนี่ยเราเราได้เปรียบ แต่แต่แม่งเบิ้ลเบิ้ลรัวๆเลยว่ะ อ่ะเบิ้ลรัวๆแล้วก็มีโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์หมวกนะครับ อ่ะเบิ้ลไปเบิ้ลได้เบิ้ลไป กูตัดได้ด้วยว่ะ แม่งร้ายว่ะ โอ้ โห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 โอกาสจบเรามีอยู่สองเมืองนะฮะ จังหวะนี้นะครับ ต้องไปจบละ เกมยาวเราเสียเปรียบ ตายแล้วอย่างนี้ตาย แลนด์มาร์คแพงๆรอท่านอยู่ครับ เขาจบได้ไหมเนี่ย ยังไงดีวะ เล็งสักแปดแล้วกันนะ แปดเก้าได้ไหม เออ ได้อยู่ บินด่วนปะ โอเค สองนะครับ สองห้า ได้หมด หกสาม โอ้ เออ อย่างนี้เริ่ม เริ่มเสียเปรียบแล้วนะฮะ เริ่มเสียเปรียบเขาละ ต้องทำมาเบิ้ลให้เยอะๆอะ โอ้โห แต่เขาไม่เงินตัดไม่พอแน่นอนครับ เมืองเราแพง แม่งจัดงานดูดเราเปล่าวะเนี่ย แต่เมืองมันน่าจะแพงมั้งน่าจัดงาน โอ้แม่งจัดงานจริงว่ะ <laughs> จัดเมืองไหนวะเนี่ย โอแลนด์มาร์คไม่แพงมั้ง ยี่สิบเจ็ดล้าน แพงว่ะ เออบินออกเป็นไงล่ะ <laughs> เกมอวยไก่จ้าตานี้ อ่า <laughs> บินรัวๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไป map น้ำแข็งบ้างดีกว่า ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ มีตัวอะไรบ้าง อ่ะ แบบนี้เจอแต่พวกนี้นะฮะ มันสู้ยากจริง เจออีอันนะ ผมว่าอีอันเจอกับไอตัวนี้มันสู้สูสีกันนะ แต่โชคดีว่ากล่องบินเราออก ออก ออกแบบเวลาเขาดึงอะ แล้วกล่องบินเราก็ออกอะ อ่ะ ถือว่าเกมอวยไก่นะฮะ <laughs> อ่า แมปน้ำแข็งก็เจอนะครับ โอ้โห <laughs> เจอคนในแคนเดียวกันด้วย อ่ะ คนนี้เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ชื่อพี่เฟิร์สนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยให้ดูจี้ ขอทอยก่อน พี่เฟิร์สแกเล่นโหดมากนะครับ อันนี้รู้ป่ะเนี่ยว่าอัดคลิปเนี่ย <laughs> แกเล่นแพทโหดมากนะคนนี้ อ่ะเขาจะทำยังไงวะ การเกาะปะ อ่ะเดี๋ยวมาดูจี้ก่อน จี้เป็นกล่องบินน้ำหอมนะฮะ โข่งเบิ้ล บินด่วนออกเกาะ แล้วก็แท็กซี่เพิ่มคู่ขี้นะฮะ เวลาถอยเบิ้ล คือออฟพี่แกสวยทุกชิ้นอะนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน ออฟสวยทุกชิ้น นี่ไง เล่นโหดมากกับคนเนี้ย ยังดีฮะยังได้เมืองอยู่ เจอทีมีเสียวอะพี่เฟิร์ส นี่ เริ่มละ เริ่มละ เริ่มวางเมืองละ เริ่มวางเมืองละ คือแกเบิ้ลกระจายจริงครับ เบิ้ล <laughs> เบิ้ลแกนี่เบิ้ลรัวๆนะฮะ โอ้ดูดิฮะ โหดไหมล่ะ ตัดเราได้อีก แต่นางฟ้าไปแล้วเว้ย ช่างหวานนี่ท่อสิบสองแม็กสิบสองสี่ ไม่หมวกไม่ออก ทอยเจ็ดก็ได้มั้ง ได้อยู่ฮะ เผื่อบินออก เออ บินออก อันนี้สั่งได้ อันนี้สั่งได้ แล้วแบบบินด่วนออก แท็กซี่ออก เออ สร้างไหนวะ สร้างนี้มั่งเลยอะ แล้วแบบเผื่อโค้งออกกับแท็กซี่ออก อ่ะ แล้วก็เบิ้ลสอง อ่ะ <laughs> โอ้โห อันนี้สั่งได้จริงอะเล่นตัวนี้นะฮะ เขางงเลยอะ <laughs> อ่ะ ก็สำหรับคลิปรีวิวตัวนี้ก็ประมาณนี้กันนะครับ เดี๋ยวจะคลิปหน้าน่าจะเป็นเล่นห้องแพทสำหรับเจ้าตัวนี้นะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปรีวิวเท่านี้ก่อนละกันนะครับ รู้สึกว่าเจอแต่ละคนนี่ไม่ไหวแล้ว <laughs> เจอแต่หนักๆ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ชอบยังไงไม่ชอบใจยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อ่ะ ผมรับฟังทุกความคิดเห็นนะ อ่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ